กิจการบทที่ 28 หลังจากรอดตายกันแล้วเราถึงรู้ว่าเกาะนั้นชื่อมอลตา พวกชาวพื้นเมืองกรุณาเราเป็นพิเศษ เขาทั้งหลายก่อไฟรับรองเราเพราะฝนตกและหนาว เปาโลเก็บกิ่งไม้แห้งมัดหนึ่งมาใส่ไฟ แต่มีงูพิษตัวหนึ่งออกมาเพราะถูกความร้อนและกัดมือของเปาโลคาอยู่อย่างนั้นเมื่อชาวพื้นเมืองเหล่านั้นเห็นงูห้อยคาอยู่ที่มือของเปาโลจึงพูดกันว่า
คนนี้ต้องเป็นผู้ฆ่าคนแน่นอน แม้จะหนีรอดจากทะเลแล้ว เจ้าแม่แห่งความยุติธรรมยังไม่ยอมให้เขามีชีวิตรอด
แต่เปาโลสะบัดมือให้งูตกลงไปในไฟและไม่ได้เป็นอะไร พวกเขาคาดว่าท่านคงจะบวมหรือล้มตายทันที แต่หลังจากเขารออยู่นาน และเห็นว่าไม่มีสิ่งผิดปกติเกิดกับท่าน เขาก็เปลี่ยนความคิดและกล่าวว่า
ท่านเป็นเทพเจ้า
หัวหน้าของเกาะนั้นชื่อปูบลิอัส มีที่ดินอยู่ใกล้บริเวณนั้น ท่านต้อนรับเลี้ยงดูเราอย่างดีเป็นเวลา3 วัน แต่บิดาของปูบลิอัสนอนป่วยเป็นไข้และเป็นบิดอยู่ เปาโลจึงเข้าไปหาท่าน รักษาด้วยการอธิษฐานและวางมือบนตัวท่าน เมื่อทำอย่างนั้น คนอื่นๆบนเกาะที่เจ็บป่วยก็พากันมาหาและได้รับการรักษา เขาทั้งหลายจึงให้เกียรติเรามากมายหลายอย่าง และเมื่อเราจะแล่นเรือออกจากที่นั่น เขาก็นำของที่จำเป็นสำหรับเรามาใส่ไว้ในเรือ พอผ่านไปได้3 เดือน เราลงเรือที่มาจอดพักตลอดฤดูหนาวที่เกาะนั้น เป็นเรือที่แล่นมาจากเมืองอเล็กซานเดรีย ที่โขนเรือเป็นรูปปั้นคู่แฝด เราแวะที่เมืองไซราคิว และจอดอยู่ที่นั่น3 วัน เมื่อออกจากที่นั่น เราไปยังเมืองเรยีอูม วันรุ่งขึ้นมีลมทิศใต้พัดมา พอวันที่2ก็มาถึงเมืองปูทีโอลี ที่นั่นเราพบกับพี่น้องและได้รับเชิญให้พักอาศัยกับพวกเขา7 วัน จากนั้นเรามายังกรุงโรม เมื่อพี่น้องในกรุงโรมได้ยินข่าว พวกเขาจึงออกมารับเราถึงตลาดอัปปีอัส และบ้าน3โรงแรม เมื่อเปาโลเห็นเขาทั้งหลายแล้วจึงขอบพระคุณพระเจ้าและมีกำลังใจดีขึ้น เมื่อเรามาถึงกรุงโรม เปาโลได้รับอนุญาตให้พักอาศัยตามลำพังโดยมีทหารคนหนึ่งคุมไว้ หลังจากผ่านไป3 วัน เปาโลจึงเชิญบรรดาผู้นำของยิวมาประชุม เมื่อมาพร้อมหน้ากันแล้ว ท่านจึงกล่าวกับเขาทั้งหลายว่า
พี่น้องทั้งหลาย ถึงแม้ว่าข้าพเจ้าไม่ได้ทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดผิดต่อชนชาติหรือธรรมเนียมของบรรพบุรุษ ข้าพเจ้าก็ยังถูกจับมาจากกรุงเยรูซาเล็ม และถูกมอบให้อยู่ในกำมือของพวกโรมัน พวกนั้นไต่สวนข้าพเจ้า แล้วต้องการจะปล่อยตัวข้าพเจ้า เพราะไม่มีเหตุอะไรที่ข้าพเจ้าควรจะต้องตาย แต่เมื่อพวกยิวพูดคัดค้าน ข้าพเจ้าก็จำเป็นต้องถวายฎีกาถึงซีซ่า แม้ว่าข้าพเจ้าไม่มีเรื่องอะไรที่จะฟ้องชนชาติของข้าพเจ้า เพราะเหตุนี้ ข้าพเจ้าจึงเชิญพวกท่านมา เพื่อจะได้พบหน้าและพูดกับท่าน ที่ข้าพเจ้าถูกล่ามโซ่นี้เพราะเห็นแก่ความหวังของชนชาติอิสราเอล
เขาจึงตอบท่านว่า
เราไม่เคยได้รับจดหมายจากแคว้นยูเดียที่กล่าวถึงท่าน และไม่เคยมีพี่น้องคนใดมากล่าวร้ายท่าน
แต่เราอยากฟังจากท่านว่าท่านคิดเห็นอย่างไร เพราะเราทราบว่าพวกที่ถือลัทธินี้ถูกต่อต้านทุกแห่ง
เมื่อพวกเขานัดวันที่จะพบกับท่าน คนจำนวนมากก็พากันมาหาอย่างที่อาศัยของท่าน ท่านจึงกล่าวกับเขาตั้งแต่เช้าจนเย็น เป็นพยานถึงแผ่นดินของพระเจ้า และชักชวนให้เขาเชื่อถือพระเยซู โดยอ้างจากธรรมบัญญัติของโมเสส และพวกผู้เผยพระวจนะ ถ้อยคำที่ท่านกล่าวนั้นบางคนก็เชื่อ บางคนก็ไม่เชื่อ แล้วพวกเขาก็ขัดแย้งกันเอง ก่อนจากกันเปาโลกล่าวข้อความแถมท้ายว่า
พระวิญญาณบริสุทธิ์ตรัสไว้ถูกต้องแล้วกับบรรพบุรุษของพวกท่าน โดยทางอิสยาห์ผู้เผยพระวจนะว่า จงไปหาชนชาตินี้และกล่าวว่า พวกเจ้าจะได้ยินก็จริงแต่จะไม่เข้าใจ จะมองดูก็จริงแต่จะไม่เห็น เพราะว่าจิตใจของชนชาตินี้ด้านชา และหูของพวกเขาก็ตึง เขาปิดตาของตนเอง เกรงว่าพวกเขาจะเห็นด้วยตา และได้ยินด้วยหู และเข้าใจด้วยจิตใจ แล้วหันกลับมา และเราจะรักษาพวกเขาให้หาย
เพราะฉะนั้นท่านจงรู้เถิดว่า
ความรอดของพระเจ้า ถูกส่งไปให้คนต่างชาติแล้ว และพวกเขาจะฟัง
เมื่อเปาโลกล่าวถ้อยคำเหล่านี้เสร็จแล้ว พวกยิวก็จากไปและถกเถียงกันอย่างมาก เปาโลอาศัยอยู่ในบ้านที่ท่านเช่า2 ปีเต็ม และต้อนรับทุกคนที่มาหาท่าน ทั้งประกาศแผ่นดินของพระเจ้า และสั่งสอนเรื่องพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าด้วยความกล้าหาญอย่างยิ่งโดยปราศจากการขัดขวาง